มือถืองบ 15,000 บาทตอนนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง เปิดมาที่ด้านเกม ตัวแรกผมให้เป็น Infinix GT 30 Pro ตัวเนี้ยมันเด่นตรงที่มี LR เป็นรุ่นเดียวเลยในงบ 15,000 บาทที่มี LR Trigger ใครอยากจะลอง LR Trigger ก็ต้องตัวนี้เลย ตัวที่ 2 Poco F7 Pro ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 3 ซึ่งจุดเด่นของ F7 Pro มันได้รับการอัปเดตอยู่ที่ 4 ปี เป็นระยะเวลาอัปเดตนานที่สุดในคลาสมือถือ gaming ไม่เกิน 15,000 บาทแล้ว และตัวสุดท้ายแน่นอนครับ ต้องมีตัวนี้ iQOO Neo 10 ถ้าบอกว่าเป็นมือถือ gaming phone ในงบ 15,000 บาทที่ดีที่สุดตอนนี้ก็ไม่เกินจริงสักเท่าไหร่เลย มาพร้อมชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 4 และจุดเด่นของเขาคือมันไม่ค่อยร้อน แต่จริง ๆ แล้วมันควรจะมี Oppo K13 Turbo ด้วยเสียดายที่ไม่ได้เข้าไทย ไปกันต่อกับมือถือเน้นกล้อง รุ่นแรก Xiaomi 14T ต้องบอกเลยว่าใช้งานได้แบบ overall แต่ใครจะซื้อ 14T 14T Pro หยุดดัชนีไว้ก่อนครับ 15T กำลังจะมาแล้ว ตัวที่ 2 Honor 400 จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือกล้องดีแต่เสือกถึก แล้วก็ยังได้ AI ที่ใช้งานได้ดี และตัวสุดท้ายจะเป็นใครไม่ได้เลย นั่นก็คือ vivo V60 ที่เพิ่งมาใหม่ มันว้าวตรงที่ได้เลนส์ tele periscope และปิดท้ายงบ 15,000 บาทในสาขาการใช้งานทั่วไป ซัดกันไป 3 รุ่นครับ 1 iPhone 13 2 Samsung A56 และ 3 Oppo Reno 14 มีรุ่นไหนที่ทุกคนสนใจกันอยู่ไหมครับ คอมเมนต์บอกกันหน่อย แล้วเจอกันคลิปหน้า bye.